Case File ไขปริศนา เที่ยวบินผีไร้คนขับ Helios 522 เที่ยวบิน Helios 522 ได้รับการกล่าวขานว่าเป็น Ghost Plane หรือเที่ยวบินผีไร้คนขับ ถือเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลก และเป็นโศกนาฏกรรมที่เป็นปริศนามากที่สุดด้วย สายการบิน Helios Airways เป็นสายการบินต้นทุนต่ำหรือ Low Cost ของเกาะไซปรัส บินระหว่างเกาะไซปรัสและหลายๆประเทศในยุโรป ในวันที่เกิดเหตุ 14 สิงหาคม 2005 เที่ยวบิน Helios Airways Flight 522 มีตารางเดินทางจากเกาะไซปรัสไปยังกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ โดยมีผู้โดยสาร 115 คน และลูกเรืออีก 6 คน ออกเดินทางในเวลา 9 โมงเช้า ทุกอย่างดูราบรื่นดี ทว่าเพียงไม่กี่นาทีให้หลัง ตัวเครื่องบินก็ส่งสัญญาณเตือน นักบินพยายามติดต่อเพื่อหาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และตอนนั้นเองที่เครื่องบินขาดการติดต่อกับทางศูนย์ปฏิบัติการการบิน ตามกำหนดการแล้ว Helios 522 ควรจะถึงปลายทางคือกรุงเอเธนส์ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น แต่ Helios 522 กลับบินวนลอยอยู่บนฟ้าของกรุงเอเธนส์อยู่อย่างนั้น 2 ชั่วโมง ทางศูนย์ปฏิบัติการการบินคาดว่าอาจเกิดการจี้เครื่องบิน จึงเห็นควรให้กองทัพอากาศของกรีซส่งเครื่องบินรบ F16 ขึ้นไป 2 ลำ เพื่อตามประกบติดและตรวจสอบเครื่องบิน เนื่องจากว่าตอนนี้ตำแหน่งของ Helios 522 บินอยู่เหนือกรุงเอเธนส์หากเกิดการก่อการร้ายจริง และทำให้เครื่องบินตก อาจก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ได้ ทหารในเครื่องบินรบ F16 จึงบินไปประชิด Helios 522 และต้องตกใจที่พบว่านักบินสลบคาที่นั่ง ส่วนผู้โดยสารทั้งเครื่องต่างสลบไสลคาหน้ากากออกซิเจน ทว่าอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องนักบิน นั่งแทนที่นักบิน และพยายามจะขับเครื่องบินแทน ทหารในเครื่องบินรบ F16 พยายามติดต่อชายคนนั้น แต่ก็ไม่ได้ผล ชายปริศนาคนนั้นขับเครื่องบินอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ Helios 522 จะเสียการควบคุม เริ่มเอียงและลดเพดานบินลงอย่างรวดเร็ว ก่อนจะตกลงสู่พื้นดินบริเวณเนินเขาแกรมมาติโก ก่อให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงสนั่นหวั่นไหว ไม่มีผู้ใดรอดชีวิต ที่น่าเศร้าก็คือการชันสูตรศพในภายหลังพบว่าทุกคนบนเครื่องบินยังมีชีวิตอยู่ตอนที่เครื่องยังไม่ตก พวกเขาเพียงแค่สลบไปเท่านั้น ตอนนี้คำถามที่ค้างคาใจคือ เครื่องบินตกเพราะอะไร ทำไมทุกคนบนเครื่องจึงหมดสติกันหมด ยกเว้นแต่ชายคนนั้น และเขาคือใคร เกิดอะไรขึ้น จากการสืบสวนหลักฐานทุกอย่างทำให้ได้ข้อสรุปดังนี้ เช้าตรู่ของวันที่ 14 สิงหาคม 2005 วิศวกรได้ทำการตรวจเช็ค Helios 522 ก่อนบิน เขาปรับสวิตช์บนแผงควบคุมการปรับแรงดันอากาศ และลืมปรับเข้าที่เดิม โดยปกติแล้วสวิตช์นี้จะช่วยให้เครื่องบินดันอากาศเข้าไปภายในตัวเครื่องโดยอัตโนมัติ ตอนที่เครื่องบินบินสูงขึ้น ทำให้มีอากาศไหลเวียน และมีออกซิเจนเพียงพอที่จะทำให้ผู้โดยสารหายใจได้ แต่การลืมปรับสวิตช์กลับเข้าที่เดิมทำให้เกิดผลลัพธ์อันร้ายแรงอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อ Helios 522 บินสูงขึ้น อากาศก็จะยิ่งเบาบางลง และเมื่อระดับออกซิเจนต่ำกว่าที่กำหนด เครื่องบินจึงปล่อยหน้ากากออกซิเจนลงมาให้ผู้โดยสารโดยอัตโนมัติ แต่ไม่มีอากาศและออกซิเจนไหลเวียนในตัวเครื่อง รวมทั้งหน้ากากออกซิเจนบนเครื่องบินที่มีออกซิเจนเพียงพอสำหรับหายใจได้เพียง 12 นาที เมื่อออกซิเจนในหน้ากากหมดแล้ว ผู้โดยสารก็จะเกิดอาการวิงเวียน คลื่นไส้ ชัก และหมดสติ ส่วนเครื่องบินก็บินโดยไร้นักบินอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งชายปริศนาที่ไม่สลบพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์ เขาชื่อแอนเดรียส โปรโตรมู เป็นพนักงานต้อนรับชายของ Helios 522 เป็นนักดำน้ำ และเคยฝึกหัดขับเครื่องบินมาก่อน ทำให้สามารถควบคุมการหายใจได้ดีกว่าคนทั่วไป คาดว่าในตอนที่ทุกคนเริ่มสลบ แอนเดรียสที่รู้สึกถึงความผิดปกติจากห้องนักบิน และยังมีสติอยู่ ก็ได้พยายามเดินไปที่ห้องนักบิน โดยใช้หน้ากากออกซิเจนของที่นั่งว่างแต่ละที่ สูดไปเรื่อยๆ และค่อยๆเดินจนไปถึงห้องนักบิน ทว่าแม้แอนเดรียสจะควบคุมเครื่องบินแทนนักบินได้ แต่น้ำมันในเครื่องได้หมดลงแล้ว เพราะ Helios 522 เติมน้ำมันสำหรับไฟล์บิน 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่มันบินวนมาได้เกือบ 3 ชั่วโมงแล้ว และเมื่อน้ำมันหมด เครื่องก็ลดระดับและตกลงที่เนินเขาแกรมมาติโก ประเทศกรีซ ก่อนจะระเบิดอย่างรุนแรง และกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า